เจ้าเด็กๆเล่นอะไรกันครับ โอ้เล่นกันพี่น้องเพื่อนพ้องเล่นด้วยกัน สมัครสมานสามัคคีกันดีนะ มีใครบ้าง น้องทอง น้องสำลี บุญชู บุญ ชิด บุญชัย บุญชอบ <laughs> เล่นกันอยู่ตรงนี้ โอ้เล่นกันนะวันนี้ไม่นอนหลับกลางวันเหรอครับ ไม่นอนหลับกลางวันกันเหรอ ไม่นอนกลางวันเลย หลวงปู่อยู่ด้วยเล่นกับหลวงปู่เลยครับ โอ้เล่นกันคุกคักคุกคัก นี่ด้วยควบคุมการเล่นโดยพี่ บุญทอง พี่บุญทองรักน้องจังเลย พี่บุญทองรักน้องจังเลย น้องคนไหน อยากเล่นกับพี่บุญทอง พี่บุญทองยอมให้เล่นได้หมดอะ จะจับหัวกดหู <laughs> รักกันดีรักกันดี เอ้าน้องน้องน้อง น้องเล่นกับพี่จัง น้องเล่นกับพี่ดีจัง เห็นมีเหมียวเขารักกันก็มีความสุขนะ ถ้ามนุษย์เรามีความรักความเข้าใจ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยความรักความสามัคคี โลกนี้ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งไม่มีการอิจฉาริษยา อยู่ด้วยกันรักกันด้วยใจอันบริสุทธิ์ ทุกชีวิตก็อยู่อย่างมีความสุข อ่ามีเหมียวมีมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกน้อง ทัพทวี ครับน้องๆเล่นการมีความสุขก็ขอความสุขนี้จงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิด และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกท่านสาธุ